สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ สั่งของมาใหม่อีกแล้ว เป็นของเก่าๆเดิมๆนะครับ ที่เคยขายเนาะ นี่ครับวันนี้ได้ม่อนไข่มา ม่อนไข่เลี้ยงแล้วเนาะ งามๆเลยนะครับ ใกล้ให้ดอกแล้วครับคุณผู้ชม สวยอยู่นะ อายุการเลี้ยงก็ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ดูราก รอดตายแล้วครับ <laughs> หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ กระถางหนึ่งร้อยแปดสิบบาท รีบโทรมานะครับ นี่ครับสวย บางต้นก็เป็นลำแดงเนาะ แต่ลำแดงยังไม่ค่อยมีนะครับ พร้อมแขวนเลยครับ รอชมดอก เดือนนี้แหละ จะมาถึงแล้วนะครับ ปลายมีนาเมษานี้ได้ชมดอกแน่นอนคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดู แถวที่สองก็จะเป็น คำตาดำนะครับคุณผู้ชม คำตาดำ ไม้เลี้ยงแล้วสวยๆงามๆเลย อันนี้เป็นพันธุ์แท้นะครับ ไม่ใช่พันธุ์ผสมเนาะ สวยๆเลยครับ พร้อมแขวนเลย นี่ครับ หน่อใหม่ก็กำลังแตก ลูกค้าได้ไปแนะนำให้งดน้ำนะครับ ให้อดน้ำเลย เดี๋ยวเขาจะออกดอกนะครับ นี่หน่อใหม่เพียบเลย รากก็เดินเต็มทั่วกระถางแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูเอื้องคำตาดำ ไม้เลี้ยงแล้วปีกว่าแล้วนะคุณผู้ชม สวยๆแล้วนะครับ มันจะสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ชุดนี้จะเป็นเข็มแดงนะครับ เข็มแดง แทงช่อหมดทุกต้นแล้วครับ นี่ครับดอก จะซื้อก็ให้ซื้อช่วงนี้นะครับ ถ้าซื้อช้ากว่านี้ก็ ดอกก็จะบาน บานแล้วลูกค้าก็จะได้ชมแค่ ไม่เยอะ ไม่นาน นี่ครับ สวยๆเลย เข็มแดงนะครับ เข็มแดงพันธุ์แท้นะครับ ไม่ใช่พันธุ์ผสมเนาะ เลี้ยงแล้วสวยแล้วนะครับ กำลังแทงตาดอกเลยทุกต้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ นี่สวยครับ สวยสวย เข็มแดงมันก็จะมีหลายโทนสีนะครับ มันจะมีแดงเข้มแดงอมส้มเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ก็สวย แนะนำลูกค้าเอาไปงดน้ำได้เลยนะครับ นี่ครับ ช่อดอกมีทุกต้นเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แถวข้างล่างก็จะเป็นถั่วฝักยาว <laughs> ไม่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นหนวดพราหมณ์นะครับ หนวดพราหมณ์ไม้เลี้ยงแล้ว กำลังออกดอกเลยนะครับ คุณผู้ชม นี่ช่อดอกเต็มเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ นี่ครับช่อดอกเขา ดอกสีชมพูนะครับ พวกนี้เลี้ยงง่ายนะ รากก็เกาะขอนดีแล้วครับ เอ้ย เกาะกระถางดีแล้วครับ โทษครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนแถวล่างก็จะเป็นนี่เลยครับ นางเอก กำลังดอกเลยครับ เขาห่อดอกมาให้อย่างดีนะ โอโน่ชมพูนะครับ หอมๆครับ ช่วงนี้ต้องโอโน่ก่อนนะครับ โอโน่ต้องมาก่อน พวกเอื้องต่างๆจะตามมาทีหลังนะครับ ดอกเขาเนาะ สายโอโน่จะนำมาก่อนละครับ ดอกตุ้มๆเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อยากได้อะไรก็โทรมาได้เลยตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ดอกตุ้มๆเลยครับ เอาไปบานกับลูกค้าได้เลย นี่ครับ ดอกทั้งนั้นเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยเวลามีวิดีโอใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ นี่แถวล่างก็ดอกเพียบเลย ดอกก็จะหอมๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ